โอเคไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวไป แวะปั๊ม หา หาอะไรกินก่อนครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มกว่าแล้วเนาะ หามาม่าร้อนๆกินสักหน่อย หามาม่ากินแล้วก็หากาแฟกิน <laughs> สักแก้วแล้วเดี๋ยวค่อย <laughs> เปิดแอปแล้วก็วิ่งรถต่อครับเพื่อนๆก็ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้ขยันนะเพื่อนๆแต่ว่าภาระเยอะครับก็ต้อง ก็ต้องสู้ๆกันเนาะ <laughs> ไม่มีทางเลือกครับผม ก็เป็นเดอะแบกครับเดอะแบกเป็นครอบครัวของหน้าครอบครัวก็ต้อง ก็ต้อง ยอมเหนื่อยนิดนึงนะเพื่อนเนาะก็ไม่เป็นไรหรอกครับเอาไว้ วันไหนวันหยุดพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเราก็ได้พักผ่อนละวันหนึ่งเนาะ พรุ่งนี้ก็ยัง ยังคิดไม่ออกครับว่าจะ <laughs> จะไปเที่ยวไหนจริงๆก็พอวันหยุดทีไรก็ไม่เคยจะได้อยู่บ้านสักทีเพื่อนอยากจะเที่ยว หาเรื่องเที่ยวตลอดเลยครับผม ก็โอเคเดี๋ยวไป แวะปั๊มกันครับ มันครับเดี๋ยววันนี้เติม สักสามร้อยครับเพื่อน <laughs> ตามสเต็ป <laughs> เติมสักสามร้อยพอ อียี่สิบสามร้อยครับตั้งต้นเอาเป็นสารตั้งต้นไว้ก่อน <laughs> พอได้วิ่งงานนะ ยังไม่พอค่างานเยอะอะไรเงี้ยค่อยว่ากัน
ได้แปดลิตรกว่าเพื่อน
วันนี้แย่มากเลยครับเพื่อน วิ่งรับผู้โดยสาร เจอแต่ผู้โดยสารงานเงินสดแล้วก็ผู้โดยสาร พอใกล้จะถึงจุดรับก็ผู้โดยสารยกเลิกผู้โดยสารยกเลิกนะครับวันนี้วิ่งฟรี <laughs> วิ่งบนไปบนมาแล้วก็รับไกลมากเลยครับอันนี้จะไปรับผู้โดยสารอยู่ตรงไอคอนสยามเนี่ยกันเพื่อนอยู่ประตูเจ็ด แล้วก็ทุกวันนี้ มันมันไม่สามารถวิ่งเข้าไปแล้วก็ วนขวาขึ้นไปได้มั้งครับมันต้องไปกลับรถก่อนหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจแล้วผมเคยมารับ มารับผู้โดยสารอยู่ครั้งหนึ่งอะไอคอนสยามเนี่ยรับยากมากเลย คือ นี่ก็ ไม่รู้ว่าจะโดนยกเลิกกันหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้โดนยกเลิก อ่า สามเจ้าครับ สามเจ้าติดเลย เป็นลูกค้าต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับ ปกติลูกค้าต่างชาติไม่ค่อยยกเลิกงานนะครับ แต่วันนี้ โดนลูกค้าต่างชาติยกเลิกงานทิ้ง อันนี้ ถ้าลูกค้าเจ้านี้ยกเลิกอีกน่าจะเป็นเจ้าที่สี่ครับ <laughs> ที่ผมจะโดนยกเลิกเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่กดยกนะครับเพื่อน แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ถึงไอคอนเลย แล้วก็รถติด อยู่ทางเข้าเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าจะจะวนเข้าไปรับได้หรือเปล่า ก็มา อ่ามาส่งผู้โดยสารอยู่แถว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 อะไรนะครับ แถวแถวเสาชิงช้าเนาะ แล้วก็งานก็เด้งไปรับ ไปรับแถวแถวบรรทัดทองนู่นครับโอ้โหไปรับไกลมาก แล้วก็ โดนผู้โดยสารยกเลิก แล้วก็มีงานเรียกที่ไอคอนสยาม สองเจ้าติดเลยครับ แต่ว่าเจ้าแรกยกเลิกไปแล้ว อันนี้เจ้าที่สอง ก็ มาลุ้นกันครับเพื่อนว่า ผมจะถึงลูกค้าก่อน หรือว่าลูกค้าจะกดยกเลิกก่อน ไปส่งแถวสุขุมวิทครับเพื่อน ประมาณร้อยเก้าสิบกว่าบาท <laughs> จะโดนเทหรือเปล่า แต่ว่าไอคอนสยามก็ ถ้าโดนยกเลิกก็ได้งานไวนะครับเพื่อน <laughs> มันก็มีเรียกต่อเนื่องไปเรื่อยครับ อ่า จะวน จะวนไปรับยังไง โอ้โห คนเยอะมากเลยครับ จะหา จะหาผู้โดยสารเจอไหมเนี่ย โอ้โห น่าจะวน น่าจะวนกันยากมากเลยนะครับเพื่อน ประตูเจ็ดน่าจะอยู่ข้างใน อ๋อ ทุกวันนี้คือมันวน วนไม่ได้นะครับเพื่อน คือเราต้อง เราต้องไปวนลานจอดรถนะครับ แล้วก็วนลงมา ก็ยุ่งยากน่าดูเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ ก็ต้องทำตามกฎเขานะครับเพื่อน <laughs> เดี๋ยวผมไปวนก่อน แต่ผมจำได้ว่าวน วนไปเข้าลานสองครับ วนขึ้นไป ข้างบนนะ แล้วก็วนลงมา ปกติบางทีถ้าตอนกลางวัน ถ้าเพื่อนๆแบบว่า ถ้าจะมาส่งที่ไอคอนสยามก็ ก็วนขึ้นมาส่งชั้นบนก็ได้นะครับเพื่อนแถวแถวลานจอด เขาเรียกอะไรลานจอดซุปเปอร์คาร์หรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะครับเพื่อนลานจอดซุปเปอร์คาร์ เนี่ยครับเราก็ต้องไปต่อคิววนลง ไม่รู้ว่า จะโดนลูกค้ายกเลิกก่อนหรือเปล่า
ที่ปุ่มเพื่อรับบัตร กรุณารอรับบัตร คลิกไอคอนสยามยินดีต้อนรับค่ะ
เนี่ยครับเพราะเพื่อนบางคนก็มาจอด ส่งที่ ลานซุปเปอร์คาร์ก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็วนลงครับเพื่อน <laughs> เราถึงจะไปรับผู้โดยสารที่ประตูเจ็ดได้เนาะคือจุดจอดแกร็บ แต่ว่าตอนนี้ผู้โดยสารยัง ยังไม่กดยกเลิกนะครับเพื่อน <laughs> ยังพอไปได้อยู่ แล้วก็ <laughs> ถ้าเป็นแบบผู้โดยสารคนไทยก็จะคุยกันง่ายนะไม่ไปจอดรอข้างนอกหรอก
ขอบคุณที่ใช้บริการ อี แอล คิว
ก็เนี่ยครับเพื่อนถ้ามา รับไอคอนสยามเนาะถ้าเพื่อนแบบว่า อ่า <laughs> ถือเป็น <laughs> ลู่ทางศึกษาแล้วกันเพื่อนเวลามารับเนี่ยก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องขึ้นมาลานจอดแล้วก็ลงไปข้างล่างเนาะเราถึงจะไปรับที่ประตูเจ็ดได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เราย้อนขึ้นมาเลยเนาะ ก็โอเคเพื่อน กำลังลงไปรับลูกค้าอยู่ครับแล้วก็ ผมน่าจะเปิด Wi-Fi ไปแน่ๆเลยเพราะว่าเน็ตผมหลุดๆขัดๆ เพื่อนๆ <laughs> ส่งลูกค้าเรียบร้อยทุลักทุเล ลูกค้าหลายคนเนาะ <laughs> แล้วก็มี มีลูกค้าแบบว่าคุณยายก็ขาไม่ค่อยดีด้วย แล้วก็ไปส่งลูกค้าตรงไปรับลูกค้าที่ไอคอนสยามนี่ก็ ยุ่งยากน่าดูเลยนะครับเพื่อน <laughs> ถ้าลูกค้าหาไม่เจอนี่ก็ ไม่รู้จะทำไงครับเพราะว่าคนมันเยอะเราก็มองหาลูกค้าไม่เจอเนาะ แล้วก็ ยอดมันเท่าไหร่นะเพื่อน สองร้อยกว่าบาทใช่ไหมครับสองร้อยเท่าไหร่นี่แหละที่ที่ลูกค้าจ่ายมาเนาะ ยอดเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเนาะ แต่ว่ายอดเก็บเงินลูกค้ามันประมาณสองร้อยหรือสาม สองร้อยแปดสิบนี่แหละเพื่อนประมาณสองร้อยแปดสิบกว่าบาทเนาะ แต่ว่าลูกค้าให้มาสามร้อยกว่าบาทครับลูกค้าติดมาด้วย สามร้อยห้าสิบบาทก็คุ้มเลยรอบนี้ แล้วก็ลูกค้าขึ้นทางด่วนมาด้วยเนาะก็สะดวกสบายอยู่ ก็ใช้เวลาไม่นานครับเพื่อน ทีครับมีงานเข้ามาครับเพื่อนที่ไหนไม่รู้เนี่ย อย่าดูกันครับ อ่าที่ไหนเนี่ย อ่อนนุชสเตชัน โอเค ก็พอไปรับได้อยู่เนาะ <laughs> โอ้โหต้องไปกลับรถไกลเลย ห้านาที หนึ่งจุดเก้า กิโล วันนี้รู้สึกว่าผมจะโดนแต่งานไกลๆนะครับเพื่อน ก็โอเคครับเดี๋ยวไปรับลูกค้านะครับ ก็ปักหมุดกลับบ้านแล้วครับเพื่อนๆอยู่แถว แถวอ่อนนุชนะครับผมก็โอ้โหวิ่ง เลยยาวเลยครับไป <laughs> ไปถึงบางนาครับแล้วก็วนกลับมาแถวเฉลิมพระเกียรติแล้วก็มาอ่อนนุช ตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็มีลูกค้าเรียกมาอีกคนหนึ่งครับไปแถวไหนก็ไม่รู้ พอดีว่ามองไม่ทันเนาะแล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้ไปแถวบ้านด้วยเหมือนจะออกไปข้างนอกก็เลยไม่รับครับแล้วก็ ตอนนี้กำลังปักหมุดกลับบ้านครับเพื่อนเพราะว่า อ่า จะตีหนึ่งแล้วมั้งหรือว่าตีหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ผมก็มองไม่เห็นแล้ว ง่วงนอนแล้วด้วยเพื่อน แล้วก็น้ำมันเหลือขีดหนึ่งครับเพื่อน <laughs> เลขหมายบอกว่าวิ่งได้อีกแปดสิบกิโล <laughs> จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ก็ตอนนี้กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านครับเพื่อนแล้วก็ปักหมุดไม่แน่ใจว่าจะมีงานหรือเปล่าจากแถวอ่อนนุช ก็วิ่งยาวเลยนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยว วันนี้ ท้ายๆคลิปผมสรุปยอดให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าวันนี้ ผมได้มาทั้งหมดกี่บาทจากการ เติมน้ำมันสามร้อยแล้วก็มาวิ่งงานวันเสาร์แล้วก็ เริ่มวิ่งตอนประมาณสักสามทุ่มนะครับเพื่อนวันนี้ วันนี้เริ่มวิ่งช้าหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้พอดีว่าเลิกงานช้าเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวไว้สรุป ตอนกลับถึงบ้านแล้วกันนะครับเพื่อน เดินทางกลับบ้านเพื่อนๆก็ มาคุยกันเล็กๆน้อยๆเนาะระหว่างทาง สำหรับใครที่วิ่งสายกลางคืนนะครับเพื่อนสายกลางคืนก็จริงๆก็ ก็มีลูกค้าเรียกเรื่อยๆนะครับเพื่อนแล้วก็สายกลางคืนก็ แนะนำให้พก ให้พกถุงติดรถด้วยก็ดีครับเพราะว่าดึกๆมากๆก็จะเป็นลูกค้าเหมาเนาะ แล้วก็จะมี อ่าเหตุการณ์อะไรให้เราลุ้นๆกันเยอะแล้วก็ เรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรก็พยายาม เพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็อธิบายไม่ถูกเนาะ ก็พยายามอันงานไหนที่เราดูแล้วมัน ไปส่งสถานที่แปลกๆอะไรเงี้ยครับที่แบบมันไม่ใช่คอนโดอะไรเงี้ยก็ ยิ่งถ้าเป็นแบบนักขับ สายผู้หญิงด้วยก็ ก็ต้องระวังตัวเองบ้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็ไว้ใจกันไม่ค่อยได้เนาะ แต่ว่า ถ้าวิ่งอยู่แถวสุขุมวิทแถวอะไรก็คงไม่น่าจะมีอะไรครับเพราะว่าสาย ส่วนมากที่ผมรับลูกค้ามาก็จะวนๆเวียนๆอยู่แถวนี้แหละครับ สุขุมวิทพระรามเก้าแล้วก็ อ่า ออกมา แต่ส่วนมากเลยที่ลูกค้าเรียกนะครับก็จะวนอยู่แถวนี้ครับ สุขุมวิทพระรามเก้าแล้วก็ข้าวสารถ้าเป็นสายคืนก็ตามแหล่งท่องเที่ยวครับเพื่อนแล้วก็งานก็ ก็มี มีเรื่อยๆอยู่นะครับเพื่อนตอนแต่ว่าตอนนี้ผม ก็ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดรับงานเนาะเพราะว่าเปิดปักหมุดกลับบ้านแล้วก็ บ้านผมมันอยู่ฝั่งทาง พุทธมณฑลสายสี่ครับมันก็ไม่ค่อยมีลูกค้าเนาะ ส่วนมากถ้ามีลูกค้าเรียกก็ ก็น่าจะไปแถวแถวข้าวสารนะครับทุกทีเลยไม่รู้ว่า มันมันทางผ่านตรงไหนเนาะอาจจะเป็นทางผ่านก็ได้ก็ผมก็พูด หลายๆคลิปเนาะก็ทุกทีเลยเวลาลูกค้าเรียกที่ไรก็ ไปตกข้าวสารทุกทีเลย <laughs> จากแถวสุขุมวิทเนี่ยเพื่อน แต่ว่า ถ้ามีเรียกไปข้าวสารก็ไปนะครับเพื่อนก็เวลาออกทางโน้นผมก็ยิงยาว วิ่งถนนบรมราชชนนีวิ่ง วิ่งตียาวกลับบ้านเลยเนาะ กลางคืนก็ขับสบายนะครับเพื่อนถึงแม้ว่ามันจะ อา อาจจะไปรับผู้โดยสารไกลบ้างนะบางที่แต่ว่ามันก็ รถมันไม่ค่อยติดนะครับกลางคืนกลางคืนผมก็ชอบเพราะว่ามัน รถมันไม่ติดเนาะส่งลูกค้าได้ไวถึงแม้ ราคามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า มาลองถัวๆกันแล้วมันก็ ผมว่าจริงๆถ้ารถไม่ติดเนี่ยเราส่งผู้โดยสารได้ไวหรือว่า มันมันก็น่าจะ ประหยัดกว่าประหยัดกว่ารถติดๆนะครับเพื่อนรถติดๆก็หงุดหงิดเยอะ ก็ตอนนี้กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านครับเพื่อนๆก็ใครที่วิ่งอยู่ก็สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะ ที่ทำมาหากินก็ ขับรถขับลาก็ขับรถขับเรือขับลาขับรถ <laughs> ก็ขับด้วยความระมัดระวังนะครับเพื่อนอาชีพอย่างเราก็ อ่ามันต้องมอง Google Map เยอะนะบางทีมองแมปมองอะไรก็ พยายามจะจอดจะอะไรก็ มองซ้ายมองขวาดีๆครับเพื่อนก็ ไม่ต้องไปใจร้อนครับเราก็ ดูแบบว่าอันไหนที่มันไม่ค่อยปลอดภัยอย่างเงี้ยเราก็ ก็หาจุดจอดที่มันดีๆก่อนค่อยมาดูงานแล้วก็ อะไร อ่าไปต่ออะไรเงี้ยครับ ก็โอเคครับเพื่อน
ก็สรุปยอดไปวิ่งรถจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเพื่อนก็วันเสาร์ได้มาห้าร้อยสี่บาทนะครับผมแล้วก็ วันอาทิตย์ได้มาอีกสามร้อยแปดบาทนะครับ รวมเป็นทั้งหมดแปดร้อยสิบสองบาทครับ แล้วก็หักลบค่าน้ำมันไปสามร้อยก็เหลือ ค่าบ้านประมาณห้าร้อยกว่าบาท ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาดูคลิปของผมถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ